ไปด้วยความคึกคักและแรงกดดันอันมหาศาลเมื่อทีมวอลเลย์บอลหญิงจากอิหร่านลงสนามพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในรอบคัดเลือกโอลิมปิกโตเกียว สองพันยี่สิบ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในแมตช์สำคัญที่ทุกสายตาต่างจับจ้อง ทั้งสองทีมต่างมีความมุ่งมั่นและแรงศรัทธาที่จะคว้าชัย เพื่อโอกาสได้ตั๋วสู่เวทีใหญ่ที่สุดของนักกีฬาทั่วโลกอย่างโอลิมปิก การแข่งขันครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการต่อสู้ของทักษะแต่ยังเป็นการต่อสู้ของจิตใจและความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองด้วย ตั้งแต่เริ่มเซตแรกบรรยากาศในสนามก็เต็มไปด้วยเสียงเชียร์จากแฟนๆที่เดินทางมาให้กำลังใจทีมรักอิหร่านในชุดยูนิฟอร์มสีเข้มแสดงออกถึงความมุ่งมั่นและวินัย ส่วนอินโดนีเซียในชุดสีแดงสดใสดูโดดเด่นและเต็มไปด้วยพลังเยาว์วัยเสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นลูกเสิร์ฟแรกจากอินโดนีเซียถูกต้อนรับด้วยการตั้งรับที่แน่นหนาของอิหร่าน แต่บอลที่กลับไปถูกตบสวนกลับอย่างรวดเร็ว สกอร์แรกจึงเป็นของอินโดนีเซีย ทำให้ทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้เปรียบในช่วงต้นเกมเล็กน้อย อิหร่านไม่ยอมแพ้ง่ายๆพวกเธอพยายามใช้เกมรุกจากแดนกลางและการเล่นบอลเร็วเพื่อสลับจังหวะการบุกแต่การตั้งรับของอินโดนีเซียถือว่าทำได้ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะลิเบโรที่คอยพุ่งรับลูกได้อย่างแม่นยำและมีสมาธิสูง เกมจึงดำเนินไปอย่างสูสีเสียงโห่ร้องจากแฟนบอลทั้งสองฝ่ายดังกึกก้องทุกครั้งที่มีการตบบอลแรงๆ หรือการบล็อกสำเร็จความเข้มข้นของเกมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทั้งสองทีมผลัดกันทำแต้มจนแต้มขึ้นไปแตะ ยี่สิบ ทั้งคู่ก่อนที่สุดท้ายอินโดนีเซียจะอาศัยความนิ่งในช่วงปลายเซตปิดเกมแรกไปด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม การสูญเสียเซตแรกไม่ทำให้อิหร่านลดความมุ่งมั่นลง กลับกันพวกเธอเริ่มปรับระบบเกมใหม่ในเซตที่สอง ใช้การเสิร์ฟที่เฉียบคมและการบล็อกสองชั้นเพื่อจำกัดการโจมตีของอินโดนีเซีย การเปลี่ยนจังหวะบอลเร็วและการเคลื่อนที่ของตัวรุกริมเส้นเริ่มได้ผล อินโดนีเซียเริ่มเสียจังหวะจากการตั้งรับที่ไม่แม่นเหมือนเดิมทำให้แต้มของอิหร่านค่อยๆขึ้นนำ แปดถึงสี่ ในช่วงต้นเซตเสียงเชียร์จากโค้ชและเพื่อนร่วมทีมของอิหร่านดังขึ้นทุกครั้งที่ได้คะแนน เพิ่มกำลังใจให้ผู้เล่นภายในสนามยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามอินโดนีเซียแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของทีมที่ผ่านประสบการณ์ระดับนานาชาติมามาก พวกเธอเริ่มใช้ลูกตบหัวเสาและการตีเฉียงที่เฉียบคมเพื่อเจาะแนวรับของอิหร่านจนแต้มกลับมาเท่ากันที่ สิบสองถึงสิบสอง เกมเข้าสู่ช่วงที่ทั้งสองทีมต้องอาศัยสมาธิและความแม่นยำสูงสุด โค้ชของทั้งสองฝ่ายต่างขอเวลานอกเพื่อปรับแผนกันอย่างรวดเร็วเมื่อกลับมาลงสนามอีกครั้งอิหร่านพยายามเร่งเกมรุกแต่ถูกบล็อกถึงสองครั้งติด อินโดนีเซียใช้โอกาสนี้พลิกกลับมานำและปิดเซตที่สองไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ สิบเอ็ด ตอนนี้อินโดนีเซียนำ สองถึงศูนย์ เซตแต่แมตช์ยังไม่จบอิหร่านรู้ดีว่าหากแพ้อีกเพียงเซตเดียว ความฝันในการไปโอลิมปิกจะดับลงทันที นักกีฬาทุกคนในทีมจึงเริ่มแสดงให้เห็นถึงพลังใจที่ไม่ยอมแพ้ เซตที่ สาม เริ่มต้นด้วยความดุดันของอิหร่านที่เสิร์ฟได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้การรับบอลแรกของอินโดนีเซียมีปัญหา หลายครั้งบอลลอยกลับไปง่ายๆ และอิหร่านก็ไม่พลาดที่จะเปลี่ยนโอกาสเหล่านั้นเป็นคะแนนสำคัญ สกอร์เริ่มทิ้งห่างไปที่ สิบถึงห้า อินโดนีเซียจึงต้องขอเวลานอกเพื่อเบรกโมเมนตัม หลังกลับมาจากการพักอินโดนีเซียกลับมามีสมาธิมากขึ้น ตัวรุกฝั่งซ้ายของพวกเธอเริ่มโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้ง ตบลูกที่แม่นและแรงทะลุบล็อกของอิหร่านหลายครั้ง แต่ถึงอย่างนั้นอิหร่านยังคงรักษาระดับการเล่นไว้ได้ดี การบล็อกกลางทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ป้องกันไม่ให้ลูกตบของอินโดนีเซียลงพื้นง่ายๆ ในช่วงท้ายเซตอิหร่านยังคงนำ ยี่สิบสามถึงยี่สิบ ก่อนที่จะตบปิดเซตไปด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เสียงเฮของผู้เล่นและแฟนบอลอิหร่านดังสนั่น สนามเริ่มมีความหวังอีกครั้ง เซตที่สี่เริ่มขึ้นพร้อมแรงกดดันมหาศาล อินโดนีเซียต้องการเพียงชัยชนะอีกเซตเดียวเพื่อปิดแมตช์ ขณะที่อิหร่านต้องพยายามต่อให้ถึงที่สุดเพื่อยื้อเกมเข้าสู่เซตตัดสิน ทั้งสองทีมเริ่มต้นด้วยความระมัดระวัง การแลกบอลในแต่ละจังหวะกินเวลานานขึ้นและเต็มไปด้วยความตึงเครียด เสียงผู้ชมในสนามเงียบลงทุกครั้งที่ลูกลอยอยู่กลางอากาศก่อนระเบิดเสียงเชียร์เมื่อแต้มตกพื้น อินโดนีเซียเริ่มเล่นเกมเร็วมากขึ้น ใช้การหลอกบล็อกและการหยอดบอลสลับกับการตบเต็มแรงเพื่อปั่นป่วนแนวรับของอิหร่าน ซึ่งทำได้ผลดีมากในช่วงกลางเซต แต่ทีมอิหร่านก็ไม่ยอมให้เกมจบง่ายๆ พวกเธอต่อสู้กลับมาอย่างสุดใจผู้เล่นเบอร์สิบ ของอิหร่านที่ถือเป็นหัวใจของทีมตบลูกได้อย่างเฉียบขาดและแม่นยำมากขึ้น การรับบอลแรกของทีมก็ดีขึ้นตามลำดับจนสามารถรุกสวนกลับได้หลายครั้ง ทำให้แต้มกลับมาสูสีที่ สิบแปดถึงสิบแปด เกมเริ่มเดือดมากขึ้นทั้งสองทีมผลัดกันได้แต้มแบบแต้มต่อแต้ม แต่ในช่วงท้ายอินโดนีเซียอาศัยความนิ่งและประสบการณ์ที่มากกว่า ตบทำแต้มสำคัญในช่วงดิวอลและปิดเกมด้วยคะแนน ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า อินโดนีเซียคว้าชัยชนะไปอย่างยิ่งใหญ่ด้วยสกอร์รวม สามถึงหนึ่ง เซต หลังจบการแข่งขันผู้เล่นทั้งสองทีมต่างเข้ากอดกันอย่างมีน้ำใจนักกีฬา เสียงปรบมือจากผู้ชมดังก้องไปทั่วสนาม แม้ว่าอิหร่านจะพ่ายแพ้ แต่พวกเธอได้รับคำชื่นชมจากผู้ชมทั่วเอเชียในเรื่องของหัวใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆการต่อสู้ในทุกคะแนนแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของวอลเลย์บอลหญิงในประเทศที่เคยถูกมองว่ามีข้อจำกัดด้านกีฬาอย่างอิหร่าน ด้านอินโดนีเซียการคว้าชัยในแมตช์นี้ถือเป็นการยืนยันว่าพวกเธอมีศักยภาพเพียงพอที่จะต่อกรกับทีมชั้นนำในเอเชีย แม้จะยังต้องปรับปรุงในบางจุดเช่นการรับเสิร์ฟและการสื่อสารในสนาม แต่ภาพรวมของทีมถือว่ายอดเยี่ยมมาก การทำงานร่วมกันของผู้เล่นทั้ง หก คนเต็มไปด้วยความเข้าใจและพลังบวก หลังเกมโค้ชของอินโดนีเซียกล่าวกับสื่อว่า นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะของทีมแต่เป็นชัยชนะของความพยายามและหัวใจนักสู้ของผู้หญิงอินโดนีเซียทุกคนที่ทุ่มเทเพื่อประเทศชาติ เราจะใช้โมเมนตัมนี้ต่อยอดสู่การพัฒนาทีมให้แข็งแกร่งขึ้น เพื่อสู้ต่อในเส้นทางโอลิมปิก คำพูดนั้นได้รับเสียงปรบมือจากผู้สื่อข่าวและแฟนบอลในทันที ในอีกฝั่งหนึ่งโค้ชของอิหร่านยอมรับผลการแข่งขันด้วยความภาคภูมิใจ เขากล่าวว่า เราอาจแพ้ในสกอร์แต่เราชนะในใจของผู้ชมเราได้พิสูจน์แล้วว่าทีมอิหร่านสามารถยืนหยัดต่อสู้กับทุกทีมได้อย่างสง่างาม และเราจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมแน่นอน เกมนี้กลายเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ทรงคุณค่าของวงการวอลเลย์บอลหญิงเอเชีย มันสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายของสไตล์การเล่น การเติบโตของชาติที่ไม่เคยยอมแพ้ และแรงบันดาลใจที่ส่งต่อให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ทั่วทั้งภูมิภาค การแข่งขันที่เต็มไปด้วยความเข้มข้น ความมุ่งมั่นและความเคารพในกีฬาทำให้ผู้ชมหลายคนรู้สึกประทับใจและยังคงพูดถึงแมตช์นี้จนถึงทุกวันนี้ แม้เวลาจะผ่านมาหลายปีแต่ชื่อของ อิหร่าน vs อินโดนีเซีย AVC Women's Tokyo Olympic Volleyball Qualification สองพันยี่สิบ ยังคงถูกพูดถึงในฐานะแมตช์แห่งความทรงจำที่สะท้อนจิตวิญญาณของกีฬาวอลเลย์บอลอย่างแท้จริง เป็นเกมที่ไม่ได้จบเพียงในสนาม แต่ยังคงอยู่ในใจของผู้ที่ได้ชมและผู้ที่ได้ต่อสู้ในวันนั้น